เวลาลูกค้าสั่งมันก็เอาง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะ กับการทำงานในครัวร้านอาหารน้อยๆ ขายข้าวราดแกงของเรานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าวันนี้สาวอุดรจะทำอะไรมั่งค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะ มางานเข้างานสายค่ะ เพราะว่าแอนออกไปซื้อของมาค่ะ ไปเอาผักไปเอานู่นนี่นั่นมาให้เด็กๆนะคะ ผักขาดก็เลยมาสาย มาน้องก็เปิดขายบุฟเฟ่ไปประมาณนึงแล้วค่ะ เอากลับมาอีกเวลาบ่หลายกะซอยกันเฮ็ดไปนู่นนี่นั่นนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ลุยค่ะ <laughs> เอา เวลาลูกค้าสั่งมันก็เอาง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อปอกอันมูหลุดกันนะคะ แครอทกันค่ะ ส่วนใหญ่นี่เด็กๆเขาจะชอบสอบใส่มีดปอกแบบนี้นะคะ แต่แอนน่ะ แอนไม่ค่อยชอบใส่มีดปอกตัวนี้เท่าใดค่ะ เพราะว่า แอนว่ามันคม มันคมมันเกินไปหรอ มัน มันถูกเล็บแอนน่ะ แอนจะใช้เป็นตัวนี้ที่ปอกมะละกอน่ะแทนค่ะ แต่ตัวนี้นี่มันสิค่อนข้างที่สิแบบว่าเข้าลึกนะแม่ค่ะแต่ว่ามันจะดีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่ค่อยถูกมือแอนค่ะ ตัวนี้นะมันจะถูกมือแอนนะคะ เพราะว่า แอนจะทำไม่ไม่เก่งเหมือนกับเด็กๆหรอกค่ะ แอนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เด็กๆเขาไม่ค่อยชอบให้แอนทำหรอก เพราะว่า เพราะว่าแอนทำไม่ร่อนไม่เขาเรียกอะไรนะคะ ปอกบ้อนบ้อนหล่อนนะแม่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะปอกกันเป็น เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับที่แอนว่าไว้กะนี้ทำถุงหนึ่งกะสองมาเขาก็มาทำอีกถุงหนึ่งประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาสิขูดขูดเปียกเขาออกแบบนี้เหมือนกับ ที่เอามามะละกอมาสับเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแอนก็ว่ามันสวยด้วยนะคะ แบบนี้ เขาสิปอกไว้แบบนี้ จนเสร็จนะคะ เสร็จเป็นถุงๆไปค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปล้าง ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูอีกคือเก่านะคะ เพราะว่ามันสิได้ ได้อันนะ สาดขึ้นนะแม่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่นะคะว่าคนคนไหนจะถนัดแบบไหนค่ะ เดี๋ยวแอนจะลองเอามีดตัวนี้ปอกให้ดูนะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นคนละลายอยู่นะคะ เดี๋ยวแอนปอกเสร็จแอนจะเอาให้ดูในในความคิดของแอนน่ะ ตัวนี้เร็วแต่เขาไม่สวยนะคะ แต่บางครั้งเราก็เน้นความสวยไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะเขาสิตั้งกันจังซี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้เด็กๆมาปอกต่อกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะไปทำงานของแอนต่อค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเรามาต่ออ่า กรอกซอสหวานกันนะคะมุเจ้าค่ะ เพื่อนๆ มีเพื่อนๆถามแอนว่า เออไม่ใช่ถาม อันให้ให้ฮอดูบิแซน อ๋อเดี๋ยวว่าพ่อแม็ก อันนะ เพื่อนๆบอกว่ากระปุกซอสหวานที่แอนใส่น่ะมันใหญ่เกินไปไหมลองเปลี่ยนลงมามั่งนะคะ เขาสิมีอยู่สองใส่แบบนี้ แบบนี้มันจะเล็กเกินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้หกเส้นค่ะ อันนี้สิบเส้นนะคะเพื่อนๆคะ แล้วทีนี้แอนเคยใส่แบบนี้ แล้วในความรู้สึกของแอนน่ะ เขาต้องซื้อเพิ่มนะคะเพื่อนๆ แอนก็เลยรู้สึกว่า แล้ว จักจังได้ดอกค่ะ แอนบ่อยากขายแอนว่ามันน้อยเกินไปนะคะมื้อเจ้าค่ะเบิ่ง เล็กนิดเดียวค่ะ อันนี้หก อันนี้สิบนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใส่สิบค่ะ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ ที่แนะนำค่ะ อันนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สิบค่ะ ซอสหวานนี่ ทางร้านเราทำเองนะคะ เฮาบ่ได้อั่น เฮาบ่ได้ซื้ออั่น ซอสสำเร็จค่ะ จะค่อนข้างที่จะเป็นน้ำแบบนี้นะ เพราะว่าแอนบ่เฮ็ดข้นค่ะมื้อเจ้าค่ะ เฮาก็สิกรอกไว้แบบนี้มันก็สิง่ายค่ะ คู่จิ้นนะคะ ค่อนข้างที่สิเยอะ สำหรับ อีหยังก่อนนะ อาหารที่หนึ่งเพื่อนๆอาจจะว่าอย่างนี้นะคะ แต่ว่า มันก็รู้สึกว่าสบายใจดีนะแม่ค่ะ เพราะว่าแล้วทีนี้เวลาแอนเอาไอ้ตัวเล็กแบบนี้ เวลาเขาซื้อเพิ่มมั้งเส แอนรู้สึกเหมือน <laughs> เหมือนกับว่าอาหารที่หนึ่งมันน่าจะพอนะคะ กับซอสนะ แต่ถ้ามันบ่พอมันเลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับยังไงไม่รู้ เดี๋ยวไปขอเติมแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ โปรโมทไปในตัวด้วยก็ได้ประมาณนี้นะคะเนาะ <laughs> เราขายเราก็ขายอยู่ สิบ โครนนะคะเพื่อนๆ สิบ โครนต่อหนึ่งอันนี้ก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะคะนะคะ มันถ้าเดี๋ยวแอนจะเอาเปรียบเทียบให้ดูนะ ต้องใส่ซอสให้ดู มองเห็นถึงว่ามันแตกต่างกันนะคะ จะปิดให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ค่ะ เห็นไหม ต่างกันนิดนึงค่ะ <laughs> ลุยต่อค่ะ ก่อนที่เวียกที่งานเราจะไม่เสร็จนะคะ เวียกเหลือหลายคักด้วยด้วยค่ะนี่ แต่ก็อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นแอนขายกับคู่จิ้นกับไก่ทอดกับปอเปี๊ยะแอนไม่ได้ซื้อเข้ามาแบบนี้นะคะ บ่ได้ซื้อมานะคะ ทุกอย่างเรากรอกเองเราทำเองค่ะ เพื่อนๆใหม่อาจจะยังไม่รู้คู่จิ้นนะคะ นี่ค่ะ คู่จิ้นของแอนนะคะ แอนจะเอิ้นเพิ่นว่าคู่จิ้นค่ะ อันนี้เราจะขายในไก่ทอดหนึ่งชุด แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดหนึ่งชุด เราจะได้คู่จิ้นแบบนี้ค่ะ คู่จิ้นของเพิ่นนะคะเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ อาชีพแม่ค้า เราก็อยากให้เพิ่นได้กินอิ่ม จั่งซี้ล่ะค่ะ ได้เราก็ไม่ได้เยอะ เราได้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ก็ดีกว่าเราบ่ได้ขายเนาะค่ะเนาะ เราก็สิกรอกไว้ประมาณนี้ เราไม่ได้กรอกไว้ทีเยอะนะคะ ช่วงแอนทำงานแอนกรอกไว้ประมาณนี้ แล้วช่วงเด็กเข้ามาเปลี่ยน เขาก็สิกรอกไว้อีก เพราะว่าเหมือนกับที่แอนเคยว่าไว้ว่าระบบงานของเรามันเป็นระบบเหมือนกับวงกลมนะคะ เด็กๆเขาก็จะรู้หมดนะคะว่าเขาต้องทำอันนี้ เขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราบ่ต้องมานั่งบอกเขาค่ะ เด็กๆเขาสามารถ control ได้ทุกคนค่ะ ก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เมื่อก่อนนี่แอนซื้อเองนะคะ ซอสอัน ซอสหวานนี่ แต่ว่าเวลาที่ลูกค้าเขาถามว่ามีอะไรมั่งนู่นนี่นั่นเราไม่สามารถที่จะตอบเขาได้ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนจากซื้อมา ทำเองนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าแล้วแล้วที่ว่าทำเองทำไมได้ไปลงไปเรียนไหมแอนเรียนนะคะ ก่อนที่แอนจะมาเปิดร้านอาหารที่นี่แต่แต่การเปิดร้านอาหารถ้าเรามีความรู้หรือถ้าเราเป็นทำเป็นอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนนะคะ เท้าเฮ็ดเป็นแต่สำหรับตัวแอนน่ะแอนไปเรียนค่ะ เพราะว่าแอนทำไม่เป็นแอนก็ต้องไปเรียนเนาะค่ะเนาะแอนก็เฮ็ดเป็นแต่ตำมะละกอตำส้มอย่างนี้แต่ฝรั่งเขาก็ไม่ได้กินตำส้มนะคะ <laughs> เขาก็ต้องไปเรียนค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเนาะ เฮาก็สิ เฮ็ดไว้ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนำเด้อค่ะ ปกติงานแบบนี้ฝรั่งเด็กๆเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟเขาก็ทำได้ค่ะแต่ว่า ถ้าเราว่างเราก็ทำไปแบบนี้นะคะ เห็นไหม แป๊บๆก็เสร็จนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับคู่จิ้นของเรานะเดี๋ยวเราไปขายอาหารตามสั่งต่อสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอาหารตามสั่งหรือข้าวราดแกงหรือบุฟเฟ่เขาก็ยังเป็นนางเอกตลอดกาลนะคะคุณขวัญคะ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ